ดีค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัส Free Fire หรือว่าต้องการที่จะขายรหัส Free Fire นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลย การันตีนะครับได้จริง 100%ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ID ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ เอาละครับผมก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวัสดีเจ้าเรน่าฟีไฟที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมและช่อง 1998 สวัสดีเกมบัตฟักเกอร์กับพี่เด็กคุณดีคุณเดิมอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาแจกโค้ดกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เอาโค้ดไปกรอกเดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบ ขอร้องอย่ากดข้ามแค่นั้นพอครับผมมาก่อนอื่นนะครับผมก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้ให้พี่ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้นั่นเองนะครับผมปะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันก่อนที่จะไปแจกโค้ดนะครับเดี๋ยวขอมาดูสักนิดหนึ่งว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรที่แบบให้ป๋าเสียตังค์บ้างนะครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกันก่อนเลยครับแล้วค่อยกลับมาแจกโค้ดนั่นเองนะครับน้องๆมาก่อนอื่นนะครับผมมาเราเข้าไปใน ของกิจกรรมก่อนเลย กิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับผมเท่าที่เห็นในวันนี้นะครับผมก็นี่เลย กิจกรรมใหม่ Top Up ต้อนรับ 3 ปี Free Fire นะครับกิจกรรมนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ไปจนถึงวันที่ 17 นะครับของในนี้มีอะไรบ้างมี airboard นั่นเองนะครับ airboard ชื่ออะไร Crazy Roughing นะครับผมแล้วก็ เป็นหน้ากากนะครับ Maniac Mask นะครับผมแล้วก็ในส่วนของไม้เบสบอลนะครับผมโคตรเท่บอกเลย เติมตั้งแต่ 99 เพชร399 เพชรแล้วก็ 999 เพชรนั่นเองนะครับผมกิจกรรมต่อไป ร้านค้าโมโคเยเคตอนนี้มีร้านค้าโมโคมากันอีกแล้วครับดำดิ่งโลกใต้พิภพสยบทุกความกลัว ฝ่าถึงไอเทมสุดหลอนเยเคไอเทมสุดหลอนมีผีหรือว่าไงวะกิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ไปจนถึงวันที่ 20 เดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อยว่ามีของอะไรให้ป่าต้องเสียตังค์บ้างนะครับแต่รู้สึกว่าจะโหลดนานไปสักนิดหนึ่งโอเค รางวัลใหญ่แล้วก็รางวัลพิเศษอันไหนมันพิเศษกว่ากัน <laughs> โอเคครับผมในส่วนของรางวัลใหญ่อันนี้ skin ลูกซองไฟพี่มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้วนะครับอ๋อชุดนี้น่าจะยังไม่มีครับแบบอ๋อเป็นชุดคุณหมอโรคจิตนะ แล้วก็รางวัลพิเศษนะครับในนี้มีโอ้โรโบด้วยนะครับ ตัวอวาโร่นะครับโนโทราท่าซอมบี้นะครับแล้วก็นี่เลยอันนี้น่าจะยังไม่มีนะครับกดตกลงไปเลือกเสร็จยืนยันการเลือกกดตกลงไป และหลังจากนั้นมันจะมีให้เราสุ่มนะครับเย็ดเค กดเริ่มตั้งแต่9เพชรครับมาดูกันครับ มันต้องออกอยู่แล้วนะครับออกเป็นในส่วนของกล่องสุ่ม skin ปืน 100% เป็นไง ไม่ต้องบอกก็รู้ผมน่าไปเป็นคนสร้างเกมนะครับผมมาต่อไปพี่เล่นเลยนี่แน่นอนครับผมต้องเป็นกล่องนี้เลยกล่องสุ่ม skin ปืน UMP นะครับ เป็นไงโคตรเก่งคนอะไรอะเย็ดแค่เก่งเกินต่อไปนะครับต้องเป็นเจ้านี้แน่นอนครับในส่วนของ ตัวสุ่ม skin ปืน5ใบนะครับผมแบบเอาหัวเป็นประกันเลยครับน้องๆ 100% ดูดิดูดิเป็นไงคนอะไรมันจะแม่นอะไรขนาดนั้นต่อไปครับ10ใบครับนี่เลย Diamond Royale แน่นอนครับ แน่นอน 100% 1000% เลยมาเป็นไงเป็นไง ต่อไปนะครับนี่เลยเซต skin ชิบะนะครับ5 ล้านเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมโอ้โหถ้าซื้อหวยพรุ่งนี้คงถูกนะครับต่อไป999เพชรจะได้รับเป็นแพ็ค Crazy m a k i t นะครับผมก็มี4จาก 5,000 กว่าเพชรนะครับก็เหลือ400เพชรแล้วตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อน <laughs> ค่อยกลับมาสุ่มใหม่เมื่อตังเติมนะครับมีตังเติมนะอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันโอเคจบไปสำหรับร้านค้าโมโคนะครับผมโอเคอ๋อกิจกรรมวันแม่นี่สิ่งที่พี่อยากจะแลกนะครับผมก็ อยู่ในนี้นั่นเองก็อีก60นะขาดอีก4นะครับผมโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่ากิจกรรมมันจะหายไปบางส่วนนะครับผมไม่มีเนาะโอเคในส่วนของอันนี้อะไรเอ่ยของขวัญที่ระลึกวันแม่ สงสัยน้องๆก็คงรับไปแล้วแหละเนาะก็ในนี้ก็มีเสื้อถาวรนะครับบัตร Gold Royale 3ใบแล้วก็ Diamond Royale 2ใบนะครับแล้วก็เสื้อหนังนะครับกดรับทั้งหมดเลยดีกว่านี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับของที่เขาแจกวันแม่นะครับผมพี่ก็เพิ่งได้เข้าเกมมารับนั่นเองนะครับแล้วก็ของที่เราเล่นในร้านค้าโมโคเมื่อสักครู่นี้นะครับมันก็จะส่งมาอยู่ในห้องแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมนี่แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับผมโอเคในส่วนต่อไปมีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับผมโอเค Lucky Royale มีอะไรมาใหม่หรือเปล่านะครับผมอันนี้ปกติอันนี้เหมือนเดิมอันนี้สุ่มไปแล้วนะครับแล้วก็ Evolution ยังเหมือนเดิมนะครับผมEvo เหมือนจะเหลืออีกแค่6ชั่วโมงนะครับของใหม่ใกล้เข้ามาแล้วเย้เคจะได้รู้แล้วว่าอะไรเข้ามานั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันต่อเอ่ยมีกิจกรรมอะไรอีกหรือไม่ในร้านค้านะครับผมในร้านค้ามีอะไรกันบ้างใหม่นะครับเอาแค่ใหม่แล้วกันนี่เลยอันนี้ก็เอากลับเข้ามาขายนะครับในส่วนของกล่องสุ่มนะครับราคา60เพชรสำหรับปืน AN 94 นะครับผมอัตราการยิงบวก2ระยะบวก1นะครับรวม magazine ถือว่าเป็นปืนที่ rare เลยก็ว่าได้นะครับน้องๆหนูๆ <laughs> โอเคครับผมในส่วนต่อไปครับนี่เลยกิจกรรมครบรอบ3ปีนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปกดรับอย่าลืมเข้าไปกดรับกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ฉลองครบ1ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะกดรับทั้งหมดเลยว้าวของโคตรเยอะเลยเย็ดแค่คุ้มมาก ว้าวทำไมมันไม่แจกพวกทรงพวกเซตบ้างวะเนี่ย <laughs> อยากได้เซตมากกว่านี่ครับผมโอเคต่อไปก็กิจกรรมทีมสำรวจเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าไปรับรางวัลก่อนนะครับผมแล้วก็น้องๆนะครับผมอย่าลืมนะครับทำกิจกรรมอันนี้ไว้กันด้วยนะครับผมโอเครับหมดแล้วนะครับแล้วก็ไปสำรวจต่ออันนี้มันคือแบบกิจกรรมฟรีๆนะครับทำไปเถอะพี่ว่านะก็คือมันไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วนะครับผมคุ้มมากนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเอาไปแลกชุดน้องๆหลายคนคงแบบ น่าจะได้ชุดกันแล้วหรือเปล่าเอ่ยสำหรับเจ้าชุดใหม่ล่าสุดที่เข้ามานะครับผมในแคปซูลกาลเวลานั่นเองนะก็อันนี้นะครับน่าจะได้กันหมดแล้วแหละพี่ว่ายกเว้นพี่นะเพราะว่าพี่แม่งไม่ได้เก็บโทเค็นเลยนะครับผมโอเคก็เปิดมาฟริงอย่าเก๋ motherfucker ได้แผนที่ตามเช่นเคยนะครับแล้วก็อันนี้คือใส่โทเค็นใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆโอเคนี่เราก็ได้มาอีก4นี่ครับผมประมาณนี้ในส่วนของกิจกรรมครบรอบ3ปี ฟรีไฟนั่นเองนะครับผมโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปบอกเรื่องโค้ดกันนะครับก่อนที่เราจะไปบอกเรื่องโค้ดนะ น้องๆถามเข้ามาบอกพี่เมื่อไหร่จะ stream วะเมื่อไหร่พี่จะ stream อีกนะครับผมบอกเลยวันอาทิตย์นะครับ2 ทุ่มหรือว่าวันพรุ่งนี้2 ทุ่มเดี๋ยวเรามาเจอกัน เล่นกันแบบสนุกเฮฮาปาร์ตี้สร้างห้องแจกของกันเหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับ2 ทุ่มอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เลยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันต่อเลยนะครับเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะครับอ้าวอ๋อประกาศนี่ไงตกใจนะนึกว่ามันแบบแลก item code หายไปเลยน้องด่าอีกนะแล้วก็แลก item code นะครับหลังจากนั้นก็คลิกเข้ามานะครับแล้วก็ login นะครับผม login ด้วย แล้วแต่ของน้องๆนะครับว่าผูกอะไรไว้ของพี่เป็น Facebook นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูโค้ดในโทรศัพท์นะครับทาง GM เอามาให้แจกน้องๆนะครับพี่ไม่ใช่ GM นะ GM เขาฝากมาแจกน้องๆทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้เป็นโค้ดเกี่ยวกับอะไรนะครับผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูก่อนมันอยู่ในกลุ่มรับนะรับจะบอกใครเลยทีเดียวเชียว <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาบอกโค้ดกันครับน่าจะยังใส่ได้อยู่นะครับสำหรับโค้ดนะCS CS อะไรเอ่ย CSW5 นะครับ CSW5 นะแล้วก็ JUG6 นะครับ JUG6 แล้วก็ETMU แล้วก็F39J โอเคครับผมสำหรับโค้ดนะครับพี่คิดว่าใครที่ยังไม่ได้เอาไปกรอกนะเอาไปกรอกนะครับแต่ถ้าใครกรอกแล้วมันจะไม่สามารถกรอกได้ต่อนะครับ1 ID ต่อ1ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับโค้ดนะครับกดไปใส่รหัสอ้าวเย็ดเก้กดผิดเดี๋ยวดีว่าก๊อปไว้นะครับกดใช้งานรหัสไปพร้อมๆกันแล้วก็กดตกลงหลังจากนั้นได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับแสดงความยินดีด้วยการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยน้องๆหลายคนคงอาจจะได้จากช่องอื่นแล้วนะครับเพราะว่าโค้ดนี้ creator กันบล็อกเป็นโค้ดที่เขาแบบ GM เขาจะแจกให้เฉพาะ creator ก็คือคนทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire นะครับที่อยู่ในกลุ่มเนาะก็มาแจกน้องๆทุกสัปดาห์นะครับถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นั่นเองอย่างที่พี่ได้บอกไปนะครับแล้วก็กล่อง creator กันบล็อกเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูนะครับในส่วนของกล่องนะอยู่นี่นะครับผมนี่มีทั้งหมด6กล่องแล้วนะครับผมก็ของในนี้ก็เคยอธิบายไปหมดแล้วแหละมันก็จะมี MCA 1 AW ลูกซองไฟ AK ลายมังกร UMP ลายเกชา MP5 นะครับแล้วก็ปืนพกสกาชมพูนะของดีๆทั้งนั้นแหละเห็นไหมของ rare ๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าแจกแบบสุ่ม4สุ่ม5 XM8 แบบนี้ด้วยนะคือทุกปืนมี damage ตามปกติเลยนะครับไม่ใช่ว่าลด damage นะแต่มันคือมันจำกัดแค่3วันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ3วันแล้วก็มี1วันด้วยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับสำหรับสายฟรีอย่างพวกเรานะครับผมแล้วก็น้องๆบอกอยากให้พี่รีวิวของในตัวนะว่ามีอะไรบ้างนะพี่แบบไม่อยากจะโม้ก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับผมมันไม่มีอะไรเลยพี่ก็เลยไม่อยากรีวิวนะครับผมพกตัวละครอะไรพี่ก็ไม่ได้ครบนะครับผมพี่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นสายเติมอะไรมากมายในส่วนของแฟชั่น มันก็กระโหลกกะลาปลากระป๋องแบบนี้มันก็ไม่ค่อยมีครับถ้ามันมีเยอะๆพี่ก็อยากอวดแหละแต่แบบ พี่มันสายอวดอยู่แล้วแต่คือมันไม่มีให้อวดเลยไม่รู้จะอวดอะไรนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองแล้วก็เจอกัน EP หน้ากันอีกเช่นเคยสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปเท่านี้ครับบ๊ายบาย
เฮ้ย เอ็งนั่นแหละ เอ็งนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่า อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งข้าด้วยนะ แล้วเจอกัน EP หน้า วันนี้ บ๊ายบาย